พี่ขิงคะ พี่เขาแน่นยังยังโอเคแล้วใช่ไหมคะ
แต่ถ้าแพ้แล้ว เอ่อคนสุดท้ายกล้าไหมกล้าไหม
เดี๋ยวฝันร้ายเดี๋ยวแปมบอกว่าผู้หญิงไม่ไหวแล้วค่ะพร้อมนะคะ ยันยียาปากกระเป๋าเตรียมกันก่อนอันมองตากระสบตากันหรือยังว่ามันจะแพ้หรือจะชนะ พร้อมนะคะยันยียาปากกระเป๋ายิงชุบ เธอมาแพ้
อ้าวผู้แพ้ต่อท้ายแถวเลย
ต่อท้ายค่ะ
อ่ะที่เหลือไม่ต้องเลือก
เอาอ่า
หันหน้าเข้าหากันเลย
ถอยไปก่อนนะคะ
นี่ยาว
ยาวค่ะ พร้อมนะคะ
อ้าวพร้อมแล้ว
ยันยียาวปากกระเป๋ายิงชุบ พี่เขามากับดวงหรือเปล่าคะวันนี้
ยังไม่แพ้ใครเลยนะ
นั่นนะสิคะ
อ้าวเหลือสองทีมแล้วทีมไหนจะเป็นผู้ชนะ
แววแวว
แล้วเอาสองในสาม
สองในสามใช่
เราแข่งสามหน
ค่ะ
แล้วก็เอาสองในสาม
ใครชนะสองก็ชนะไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่ อ้าวครั้งที่หนึ่ง
ยันยียาวปากกระเป๋ายิงชุบ แพ้ดวงผู้หญิง
ตอนนี้ ได้หนึ่ง
ได้หนึ่ง
อ้าวครั้งที่สอง
ยันยียาวปากกระเป๋ายิงชุบ
อ้าวเสมอ
เสมอ ครั้งสุดท้ายนะคะพร้อมยันยียาวปากกระเป๋ายิงชุบ ชุบ ชุบชุบชุบ และแล้วพี่ท่านก็ต้อง
ตกลงเราได้ทีมผู้ชนะ
ค่ะ
รับรางวัลที่ท่านผู้อำนวยการกองคลังเลยนะครับ
เอ่อไหว้สวยๆนะคะพี่ขิง นะจูคะสวยๆ